สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้หญิงต้องแกร่งนะคะ เช้านี้ก็มานั่งหน้าบ้านชิวๆนะคะ ทุกคน มากินอาหารนอกบ้านนะคะ กินอาหารนอกบ้าน ท่ามกลางแสง โอ้ยไม่ใช่แสงสิอ๋อแสงพระอาทิตย์นะคะขึ้นนะคะ แล้วก็สวนหน้าบ้านนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วเช้านี้หนูมีอะไรมาให้กินนี่ ทุกคน นั่งกินอยู่เนาะซื้อมานะคะ ไม่ได้ทำเอง ก็จะมานั่งกินหน้าบ้านนะคะ เรามากินด้วยกับหนูเนาะเพราะเดี๋ยว ใกล้เวลา สาวหอพักเขาจะขึ้นเวทีแล้วนะคะ ขนมจีนน้ำยาป่าค่ะทุกคน ก็มาดูเนาะน้องให้ดู นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ น่าทานอยู่เนาะแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะกินหมดหรือเปล่า <laughs> นี่มือถืออีกเครื่องนึงนะคะ ก็เป็นธรรมชาติเนาะบ้านๆเนาะทุกคนเนาะ หนูก็ไม่ค่อยจะเก่งกับเรื่องตัดต่ออะไรนะคะ ก็เลยว่าก็ทำแบบโล้นเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะกินให้ดูนะคะ แล้ว <laughs> ก็จะทำคลิปประมาณสัก5นาที4นาทีนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวน้องทำอย่างนี้เนาะ เพราะเราไม่มีเนี่ย ก็ส่วนมากก็กินแบบบ้านๆอย่างนี้เนาะ เอาเลยนะคะ เอาเลยนะมา รสชาติอร่อยอยู่นะคะทุกคนคล้ายๆที่หนูทำรสนี้เลย เจ้านี้ถูกใจค่ะ แต่ถ้าทำเองอะค่ะ ผักมันจะครบกว่านี้นะคะทุกคน แต่นี่ซื้อเข้ามาเนาะ รสชาติเจ้านี้อร่อยค่ะ คล้ายๆเหมือนที่เราทำเลย รสชาติใกล้เคียงกัน เป็นคนบ้านๆค่ะ ไม่ค่อยจะพิธีรีตองอะไรนะคะ อร่อยค่ะทุกคนจริงๆ รสชาติเหมือนที่หนูทำเลยคล้ายๆกันนะคะ เจ้านี้เนาะ เดี๋ยวขอดื่มน้ำแป๊บนึงนะคะ ก็ทำคลิปนะสั้นๆนะคะ ไม่ถึง 5 นาทีนะคะ ก็ยังไงก็ในส่วนของ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบก็ ช่วยกดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ กดแชร์นะคะ และกดติดตามหนูด้วยนะคะ คนที่เข้ามาชมใหม่ๆนะคะ ก็ฝากช่องผู้หญิงต้องแกร่งไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ